สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับฟ้านะคะ ที่ คิงคองบิ๊กคาร์ สมุทรสาครนะคะ หลายคนอาจจะตกใจนะคะ ว่าทำไมฟ้ามาอยู่ตรงนี้นะคะอ่ากับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็น MGZS นะคะกับ หนึ่งจุดห้า X Plus นะคะ ตัวนี้นะคะพิเศษยังไงคะลูกค้า พิเศษตรงที่เปิดซันรูฟได้นั่นเองค่ะลูกค้านี่เห็นไหมมีแบบนี้เลยลูกค้า ไง อลังการไหมคะลูกค้า
นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ แปลกๆกันหน่อยนะ ก็คือ
ใช่
เรามากับเจ้า MGZS นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เจ้านี่นะครับ เป็นรุ่น X Plus ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ นี่นะฮะรถเนี่ย body ใหญ่ๆนะครับ นั่งสบายๆเลยนะครับ ไซส์ท็อปสุดซึ่งป้ายแดงนะบอกเลยนะครับ คันนี้เกือบแปดแสนบาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกันเลยนะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวให้น้องฟ้าบอกนะครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรีวิวรอบคันกันดีกว่านะครับ ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตออกก่อนนะคะ
นะสวัสดี อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟ้าลงมาจาก
ขอจากรถก่อน ใช่รถลงก่อนค่ะ
ซันรูฟก่อนนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เรามาดูตัวรถกันคร่าวๆนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ เป็นตัวรถสีเทานะครับสีเทานะนี่นะฮะมีชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ
ใช่
ด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ นี่นะด้านล่างนะครับ สีดำตัดแดงๆนะดูสปอร์ตนะครับสวยๆนะครับสำหรับชุดสเกิร์ตที่แตกต่างไปจากคันอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูตัวรถกันบ้างนะครับว่ามีอะไรนะฮะ ที่ แตกต่างออกไปนะครับสำหรับเจ้า All New MGZS โฉมใหม่นะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะฮะรูๆแบบนี้นะครับแผงๆนะ เป็นแบบเอ่อ ลักษณะสามมิตินะครับเงาๆนะ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกเล่นนะครับตื้นลึกหนาบางนะครับ ไม่ได้แบบว่าเออเป็นตะแกรงทื่อๆนะครับ อันนี้เขาใส่ใจรายละเอียดนะครับ ก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วก็โลโก้ใหญ่ๆนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะ มีกล้องนะครับสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับ นี่มีกล้องหน้านะครับ เห็นไหมอยู่ใต้โลโก้นะครับ แอบอยู่เนียนๆนะครับ นะสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะว่ากล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย ในหน้าจอเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะดูกันต่อครับในส่วนของไฟหน้านะ นี่นะครับ ไฟสวยๆเลยนะ นะครับ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเห็นไหม เป็นคล้ายๆผลึกนะครับคริสตัลนะครับนี่นะสวยๆโอ้โหนะครับ การดีไซน์เนี่ยล้ำมากๆเลยนะครับสำหรับตัวไฟหน้านะครับ สวยแบบไม่ได้อวยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเห็นนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะมีไฟตัดหมอกมาให้ครับ ไฟด้านล่างก็หลอดทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ก็กรอบสวยดีนะครับ กับการดีไซน์นะ นะครับอ่ะไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะครับ ด้านข้างคันนี้ล้อแม็กนี่รุ่นท็อปนะครับ จะได้เป็นแม็ก two-tone แบบนี้นะครับ สีดำนะ ปัดเงานะครับ ขอบเงาเงาแบบนี้นะครับ อ่ายางเขาให้มาเป็นโยโกฮาม่านะครับ นี่นะครับกับขนาด สองหนึ่งห้า ห้าห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็แถมมากับเอ่อตัวรถนั่นเองนะครับ จากโรงงานนะ ในส่วนของด้านข้างนะครับ หูกระจกข้างนะครับ มีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวอยู่ข้าง กระจกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีนี่กล้องมองนะครับ ด้านล่างเห็นไหม นะครับอ่าเนี่ยสวยๆนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถัดมาในส่วนด้านข้างนี่ไม่เหมือนใครอีกแล้ว มีสเกิร์ตนะครับ ด้านล่างนะ สีดำนะครับ ตัดเส้นสายสีแดงนะครับ แล้วก็มี สีออกเทาๆนะ ดีไซน์นะครับดู
ใช่ค่ะดูแบบหรูหรามากเลย
สวยนะ ทันสมัยนะครับ
ใช่
อ่า นะครับ ตัว มือจับเนี่ยด้านบนเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ เอาไว้กดปลดล็อกนะครับ นะสวยๆ มีกันสาดน้ำฝนนะครับ ด้านบนนี่ มีราวนะครับ นะเอาไว้ใส่แหลกนะครับ ขนคงขนของไปเที่ยวต่างจังหวัดกางเต็นท์อะไรแบบนี้นะครับได้นะครับ อ่ามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านท้ายนี่ก็ไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ นี่มีอันนี้ไฟนะฮะคล้ายๆกับ ไฟด้านหน้านะการดีไซน์นะครับสำหรับด้านบนส่วนตรงนี้เห็นไหม เป็นเม็ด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 สวยงามมากนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายนะครับสำหรับ เอ็ม จี โฉมนี้นะขอชมนะครับ ขอชมนะสวยนะครับ นี่โลโก้นะครับชัดๆนะครับ นะ It is Dynamic นะครับ นี่ไฟด้านท้ายนะครับ นะชุด diffuser หลังนะครับ นี่นะก็ดูสวยสปอร์ตนะครับใหญ่ๆ มีกล้องมองหลังอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ car park sensor นะสามจุดนะครับ อ่านี่มีคิ้วท้ายด้วยนะ เป็นโครเมียมนะครับ ติดไว้ว่า ZS แล้วก็เจ้าคันนี้รองรับคำสั่งเสียงด้วยนะครับ เป็น ZSI Smart แบบนี้นะครับ โลโก้ใหญ่ๆนะ เปิดฝาท้ายที่ไอ้เจ้าโลโก้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีด้านบน เป็นเอ่อ ลืมแล้วสปอยเลอร์หลังนะครับโอ้ชื่อเรียกเยอะเหลือเกินนะครับ นะนี่นะฮะแล้วก็ เสาอากาศครีบฉลามนั่นเองนะครับโอ้โหนี่แค่รีวิวภายนอกก็เอาซะเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ ภายในเนี่ย ก็จะเป็นดีไซน์ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัวผิวหนังเนี่ยออกสี น้ำตาลนะครับน้ำตาลมอคค่านะครับอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะสวยนะครับไม่เหมือนใครนะสำหรับ ภายในเจ้า MG นะครับ ด้านข้างนี่แผงประตูนะวัสดุเขาก็ทำมาดีขึ้นนะครับสำหรับเจ้า MG ZS นะครับนี่แผงข้างนะครับเป็นลักษณะหนังนะเย็บด้วยได้นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ ที่ปรับไฟด้านหน้านะครับปรับระดับได้นะครับ ตัวพวงมาลัยนะก็เป็นลักษณะ D shape นะครับแล้วก็ มีปุ่มต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นชุด control เครื่องเล่นนะครับ นะอันนี้ก็กดในส่วนของในหมวดหน้าจอเรือนไมล์นะครับแล้วก็ ตรงนี้เอาไว้ รองรับคำสั่งเสียงได้ด้วยนะครับก็ Hello MG อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะ ทำงานตามคำสั่งเรานะอันนี้ผมพูดเบาๆเนี่ยเขาก็ได้ยินแล้วเห็นไหม นะครับยังไม่อยากคุยนะตอนนี้นะครับ <laughs> โอเค นี่มีปุ่มกด start อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ เอ่อการ start รถนะครับมี cruise control ให้นะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับระบบ
ฉันขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
อ้าวยังไม่ได้คุยเลย
คุณสามารถกดปุ่มพูดเพื่อลองใหม่อีกครั้ง
ไม่คุยเอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอ่อในส่วนของ ตัว ก้านนะครับอันนี้จะสลับนิดนึงนะบางท่านยังไม่รู้นะครับก็คือในส่วนของไฟนะครับ ชุดไฟเลี้ยวนะหรือว่าไฟด้านหน้านะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นค่ายอื่นจะอยู่ทางด้านขวามือทางนี้นะครับแต่สำหรับ MG สลับกันนะ อันนี้ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับชุดไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ส่วนที่ปัดน้ำฝนนะเขาจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ หรือด้านขวามือนะของผู้ขับนั่นเองนะบางทีผมขับ ผมก็ขับสลับนะครับ นะบางทีเผลอเลยนะฮะ กดผิดนะครับจะเปิดไฟเลี้ยวก็ไปปัดน้ำฝนเฉยเลย <laughs> เราไม่ชินนะฮะก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงนะครับแต่จริงๆก็ใช้งานไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ส่วนหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็เป็นฟูลนะครับนี่นะ เห็นเป็นกราฟิกหมดเลยนะครับเข็ม ปัดมาตรวัดอะไรไม่มีนะครับเป็นโอ้โหกราฟิกหมดเลยนะสวยงามมากนะครับสำหรับ ตัว MGZS คันนี้นะครับแล้วก็คันนี้วิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับโห ปี ยี่สิบเอ็ด วิ่งน้อยมากนะครับสำหรับ MG ตัวท็อปคันนี้นะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของคอนโซลด้านบนนะนี่สวยๆนะครับแดชบอร์ดนะครับ ตัวหน้าจอนะครับนี่เลยนะฮะโอ้โหเมนูภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายดีไซน์มาสวยงามนะครับ ที่เห็นเห็นเนี่ยเด่นๆนะครับ นี่มี Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยสำหรับเจ้า เอ่อ MG นะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับ นะของ MG นะครับ เชื่อมต่อกับรถของคุณนะครับ มีออปชันฟังก์ชันให้ใช้งานเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับ แล้วก็ไคลแม็กเจ้าคันนี้นี่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กดปุ๊บนะครับ นี่แสดงผลแบบนี้เลยนะครับ นะก็จะเห็นนะครับโดยรอบนะเห็นมองด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะว่ามีอะไรนะครับ นะนี่เป็นกล้องด้านหน้านะครับ สมมุติว่าผมใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่านี่นะฮะ อ่านี่นะครับ กล้องก็จะจับไปที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็แสดงผล กล้องมองด้านหลังนะครับ จริงๆออปชันเนี้ยผมมองว่าสวยนะครับ ซึ่งค่ายอื่นๆนะ เป็นรถที่แบบว่าโอ้โหราคาแพงนะครับ คือมูลค่าเป็นล้านขึ้นไป แต่เจ้าคันนี้ป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ แปดแสน บาทนะครับ ก็คือทอนพันหนึ่งนะครับ แปดแสนทอนพันหนึ่งก็ได้ออปชันสำหรับกล้องมองหลังรอบคันแล้วนะครับ กล้องมองรอบคันนะครับเนี่ยสามร้อยหกสิบ องศานะครับ ดูสิครับ นะโหเนี่ยเห็นไหมรถวิ่งในกล้องเห็นชัดเจนเลยนะครับ เพื่อเพื่อความปลอดภัยเนี่ยบางทีขับ จอดถอยยากหรือว่าบ้านใครที่มีลูกเล็กนะครับ เด็กๆนะครับ หรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ปลอดภัยนะ ป้องกันการแบบถอยหรือว่ามองไม่เห็นเนี่ยอาจจะชนถูกได้นะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับเจ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ โอ้นี่ครับ นะเป็นออปชันที่ดีน่าสนใจกันเลยนะครับ ถัดมาในส่วนของปุ่มการทำงานนะสำหรับในส่วนของเอ่อชุดพัดลมแอร์นะครับ เครื่องปรับอากาศเป็นลักษณะเหมือนเหมือนแป้นเปียโนครับ กดกดกดอย่างเงี้ยนะครับ ลงไปนะ นะครับอันนี้ผมกดให้ดูนะอันนี้เป็นส่วนของพัดลมนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็กดขึ้นนะ นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สวยดีนะ ด้านล่างมีไฟนะครับ ช่องเสียบต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเสียบต่อเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ ขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้คิดว่าน่าจะรองรับ นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ แล้วก็แสดงผลฟังก์ชันขึ้นที่หน้าจอนะครับ อีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ก็วางโทรศัพท์สะดวกนะครับ มีปุ่มเสริมมาให้นะตรงนี้นะครับ เอาไว้ตัวช่วยนะครับ ในเรื่องของทางลาดชันนะครับ มี traction control การลื่นไถลนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ นี่กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวรถนะครับนี่นะกดไปเสร็จปุ๊บขึ้นตัวรถแบบนี้ สามารถตั้งไฟได้นะครับอ๋อลืมบอกไปสำหรับเจ้า MGZS X Plus คันนี้นะครับ ระบบไฟหน้าจะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ก็สตาร์ทรถเนี่ยไฟเขาเปิดให้เลยนะครับ อัตโนมัตินะครับ นะก็ดีนะครับ นี่นะสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ สามารถปรับในส่วนของความ แข็งนะครับ ความหน่วงนะครับของพวงมาลัยนะครับ ก็มีนี่นะฮะแบบพวงมาลัยเบาก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ มาตรฐานทั่วไปหรือมั่นคง เวลาเราขับด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็เลือกเป็นแบบมั่นคง คือพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนะครับ สามารถขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เหนื่อยแล้วนะฮะ อ่ะยังไม่หมดนะครับ
อืม
เกียร์นะก็นี่นะฮะสวยๆนะครับดีไซน์นะครับ แล้วก็ Kevlar นะครับนี่เลยนะครับสวยๆนะครับ
ใช่ หรูมาก
แล้วก็นี่นะเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยผมยังรู้สึกเซ็งเซ็งในที่นี้คือหมายถึง รถนะครับ มูลค่าล้านกลางๆนะเขายังไม่ให้มาเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้ายังต้องแบบว่าดึงอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ราคาป้ายแดงแปดแสนเขาให้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ถือว่าโหออปชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับเจ้า MG นะครับ แล้วก็นี่ จุดเด่นของเขานี่คันนี้นะครับ
นี่
เปิดหลังคาสลูปได้
หน้าสว่างไหมคะ
นะ เนี่ยดู นะครับ และแสงแบบโหเข้าเต็มๆนะครับ บางคนแบบไปเที่ยวนะต่างจังหวัดอยาก่รับลมรับ
ใช
ธรรมชาตินะครับ อากาศดีๆนะ เปิดหลังคาไปเลยนะครับ รับ ธรรมชาตินะครับหรือว่า ใครแบบเออเอาแค่แสงก็พอนะครับ เราก็แค่ปิดนะ
อืม
ผมปิดให้ดูนะ อันนี้เขาก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นลักษณะ หมุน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 นะครับโอ้โหใช้งานง่ายนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของหลังคาเนี่ย เป็นลักษณะแบบ panoramic sunroof นะครับ หรือว่าหลังคาแก้ว ตัวภายนอกด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ
อืม
ก็ขับรถไปเหงาๆเพลินๆก็มองท้องฟ้านะครับ ดูนกดูเครื่องบินนะครับ
นี่
ก็เนี่ยสามารถมองเห็นได้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยให้ดูนะฮะ
ใช่นี่นะคะ นี่ค่ะพระอาทิตย์
เนี่ยครับนกบินกันอยู่สองสามตัวเนี่ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับในกล้องนะ
ใช่ ใช่
อ่ะนี่ครับ แล้วก็เนี่ยคือพาดยาวไปถึง
อ๋อนั่นเลย
เอ่อสำหรับเบาะนั่งด้านหลังเลยนะครับ คนด้านหลังก็สามารถดูนกได้เหมือนกับคนด้านหน้านะครับ นะแล้วก็ในส่วนของตัวหลังคาสมมุติว่าแดดร้อนมากๆ ฟิล์มเอาไม่อยู่นะครับ เราก็สามารถ ปิดหลังคานะครับนี่นะกดง่ายๆนะครับกดเลย นะครับ อ่า หลังคาก็จะค่อยๆเลื่อนมาปิดนะครับ นะ นี่ครับก็หลบแดดนะครับไม่โดนแดดนะ สบายๆนะครับโอ้เป็น อะไรที่รู้สึกดีนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับหลังคาซันรูฟนะครับให้ ความรู้สึกแบบ ดู high-end ไปอีกระดับหนึ่งนะครับโดยรถทั่วๆไปเขา ทำกันไม่ได้นะครับคันนี้นะทำได้นะครับ ในส่วนของ ด้านบนนะตรงนี้มีช่อง ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งพอร์ตนะครับไม่ใช่ว่าใครแบบโอ้จะชาร์จแบตโทรศัพท์เสียบตรงนี้เออไม่ใช่นะครับเอาไว้สำหรับเสียบในส่วนของกล้องหน้าหรืออะไรเพิ่มเติมนะครับแต่คันนี้มันก็มีกล้องหน้าอยู่แล้วนะ นะครับเอาไว้บันทึกภาพเหตุการณ์นะครับเผื่อ เอ่อมีเหตุนะครับรถชนรถชนก็ ช่วยได้นะครับในส่วนของเป็นหลักฐานเนาะให้ทางประกัน นะครับ ในส่วนของคำสั่งเสียงเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ เอ็ม จี เขาก็เนาะรองรับเมนูภาษาไทยนะครับบอกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำนะครับ ก็เนาะรู้กันอยู่แล้วก็ไม่ขอโชว์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องโดยสารด้านหลังแล้วก็ฝาท้ายกันสักหน่อยดีกว่านะ ว่ากว้างหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการ ดูฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องแล้วแจ้งราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับด้านหลังนะห้องโดยสารนะครับ นี่นะฮะก็กว้างนะครับถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับนี่นะ นะครับโหนั่งสบายนะครับให้ฟ้านั่งดูนะครับ นี่นะฮะพื้นที่นะเบาะนิ่มๆนะครับเป็นเบาะหนังนะสีแบบ สองสีรู้สึกว่าแบบมันกว้างนะครับถ้าเป็นแบบสีดำมืดๆไปหมดเลยรู้สึกว่าเหมือนห้องโดยสารจะแคบนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรดูแลทำความสะอาดก็ง่ายนะผ้าชุบน้ำเช็ด
อืม ใช่ ใช่
นะครับหรือว่าพวกน้ำยารักษาเครื่องหนังเนี่ย ก็โอเคแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะ
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
สวยนี่ครับเนี่ยถ้าเปิดหลังคาเนี่ยเห็นไหมรอยต่อตรงนี้ครับมาถึงตรงนี้เลยนะ คือถ้าจะร้อนก็ร้อนด้วยกันนะครับทั้งคนหน้าและคนหลังนะ อ่ะนี่แล้วก็ด้านหลังมีช่องเสียบต่อ ยู เอส บี ให้นะครับอีก สองพอร์ตนะครับนะเอาไว้สำหรับคนนั่งหลังนะครับไม่ต้องแยกกันนะครับ แล้วก็ อ่า โอเคนะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเราดูพื้นที่ฝาท้ายกันหน่อยนะครับว่า เจ้า MGZS X Plus คันนี้นะครับสามารถ เก็บของได้เยอะหรือเปล่านะครับนะ โอ้เยอะไปหมดนะครับนี่นะก็เปิดออกมานะครับปึ๊บนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะ เห็นหรือเปล่าเอ่ยในกล้องนะครับเดี๋ยวให้กล้องมันปรับแสงนิดนึงอ่ะเห็นแล้วนะฮะ นี่นะครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเนี่ยพอสมควรเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะช่วงมือนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็มีถาดนะเก็บของนะครับ ด้านล่างนะ แบ่งเป็นสองตอนนะ สามารถ ขยับขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีพวกชุด เอ่อ เวลาฉุกเฉินนะครับรถยางรั่วก็สามารถ ปรับ ทำนู่นนี่นั่นได้นะครับ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังเบาะก็สามารถพับได้นะครับสำหรับเบาะตอนหลังนะ ก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับสำหรับเจ้า MGZS นะครับอ่ะโอเค เราไปดูในส่วนฝากระโปรงหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับเจ้า MGZS นะครับนี่เลยนะครับ ห้องเครื่องนะ สวยๆแบบนี้นะครับ ก็วิ่งใช้งานมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รถก็ยังปีใหม่ๆอยู่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จุด mark นะ จากโรงงานนะปากกาแต้มสีเนี่ยเห็นไหม ชัดๆเลยนะครับ สีเหลืองอลามนะครับ ตรงน็อตเดิมโรงงานหมดนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ สวยๆน้องๆป้ายแดงเลยนะครับ อยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ก็ใครที่ซื้อไปนะครับ ก็ไปเข้าศูนย์ MG ต่อได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ warranty มีนะครับ ใช้ได้ยาวๆเลยนะ ออปชั่นล้นๆนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวให้น้องฟ้าปิด ฝากระโปรงก่อนนะครับ อ่าหิวน้ำจังเลยนะครับ มีใครใจดีซื้อน้ำมาให้กินหรือเปล่านะครับวันนี้นะ พูดเยอะนะฮะ อ่ะยี่สิบนาทีไปแล้วนะครับโอ้เป็นการรีวิวที่นานมากนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเพราะออปชั่นเขาเยอะมากนะ อ่ะเรามาดูราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ กับราคาคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า กับเอ่อผ่อนเนี่ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับ สิบสอง เดือนกันไปเลยค่ะลูกค้า
อ่านะครับราคาส่วนต่างเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ป้ายแดงนะ
ใช่
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราขาย ห้าแสนแปดหมื่น
ห้าแสนแปดหมื่น เก้าพันบาท
เก้าพัน บาท ต่างกันอยู่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้เยอะมากเลยนะคะ
โอ้สองแสน
ใช่
หนึ่ง หมื่นบาทนะครับโหต่างกัน สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ใช่
เหมือนให้เขา ยืมรถใช้แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็
เขายกมาให้เรา
เราก็ใช้ต่อนะฮะ
ใช่
นะวิ่งไม่เท่าไหร่เองนะครับ วิ่งหมื่นหน่อยๆนะครับนะโหคุ้มจะตายไปออกไปก็เนี่ยไปเข้าศูนย์ได้เลย
ใช่
ยิ่งใครอยู่สมุทรสาครนะครับ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ MG ก็อยู่ตรงนี้เองข้างเซ็นทรัลมหาชัยนะใกล้นิดเดียวนะครับ
ใช่
ติดถนนพระรามสองนะ นะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ะให้ฟ้าฝากอะไรถึงผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะออก MGZS นี้ค่ะนะคะค่ะสามารถมาที่ คิงคองบิ๊กคาร์ สมุทรสาครได้นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
อ่าใครที่สนใจก็ลองแวะเวียนมาดูกันก่อนได้นะครับ นะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือว่าก่อนจะไปป้ายแดงแวะหาเรา
ใช่
แป๊บนึงก็ได้นะซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ลองมาดูก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับวันนี้ผมกับฟ้าขอตัวลากันไปก่อนนะครับ นะเป็นการไลฟ์ที่ยาวนานมากเลยนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ นานขนาดนี้นะฮะมานานแล้วอ่ะโอเคนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอลาจากกันไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ